ข่าวดีของคนใช้ไฟฟ้าค่ะ MEA หรือว่าการไฟฟ้านครหลวง ชวนผู้ใช้ไฟฟ้าร่วมกิจกรรมประหยัดไฟฟ้า เจิดจ้าท้า Challenge ค่ะ ซึ่งก็จะมีการมอบ point ให้กับผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัย ที่มีการใช้ไฟฟ้าลดลงตามเกณฑ์ที่กำหนดค่ะ และลงทะเบียนสมัคร MEA Point จะได้ลุ้นรับ 3,000 Point ซึ่งมี Reward นะคะมูลค่า 300 บาทจำนวน 10,000 รางวัล MEA ในฐานะหน่วยงานภายใต้สังกัดกระทรวงมหาดไทย ที่ดูแลระบบจำหน่ายไฟฟ้าในพื้นที่กรุงเทพมหานคร นนทบุรี สมุทรปราการ ตระหนักถึงความสำคัญค่ะ ในการอนุรักษ์พลังงาน และใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงเพื่อลดต้นทุนการผลิตไฟฟ้า ที่จะต้องมีการนำเข้าเชื้อเพลิงจากต่างประเทศ ซึ่งการจัดกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ ก็เพื่อให้ผู้ใช้ไฟฟ้ามีส่วนร่วม และตระหนักในการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น สามารถลดการใช้ไฟฟ้า ส่งผลให้ลดภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือนด้วย โดยผู้ใช้ไฟฟ้าค่ะที่ลงทะเบียนสมัคร MEA Point แล้วการไฟฟ้าจะนำหน่วยการใช้ไฟฟ้าในเดือนกรกฎาคมหรือสิงหาคมของท่านนะคะ มาเปรียบเทียบกับเดือนพฤษภาคม โดยผู้ที่มีการลดหน่วยการใช้ไฟฟ้าได้สูงสุด 10,000 รายแรกค่ะ รับไปเลย 3,000 point โดยจะให้สิทธิ์กับผู้ลดหน่วยการใช้ไฟฟ้าได้ในเดือนกรกฎาคมปี 65 ก่อนนะ และหากสิทธิ์เหลือก็จะให้สิทธิ์กับผู้ที่ลดหน่วยการใช้ไฟฟ้าในเดือนสิงหาคมเป็นลำดับถัดไปค่ะ ส่วนรายละเอียดเงื่อนไขของกิจกรรมนะคะมีตั้งแต่การคำนวณลดหน่วยการใช้ไฟฟ้า
ครับ
คิดจากหน่วยการใช้ไฟฟ้ารอบบิลกรกฎาคมและรอบบิลสิงหาคมนะคะ เปรียบเทียบในรอบบิลของพฤษภา ต่อมาลูกค้าค่ะที่มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลรอบบิลเดือนกรกฎาคม ต้องลงทะเบียนสมัคร MEA Point สำเร็จก่อนวันที่ 13 สิงหาคมนะ และลูกค้าที่มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลรอบบิลเดือนสิงหาคม คุณต้องลงทะเบียนสมัคร MEA Point สำเร็จก่อนวันที่ 13 กันยายน สนใจเข้าร่วมค่ะ ต้องลงทะเบียนสมัคร MEA Point โดยลูกค้าที่สมัครต้องเป็นเจ้าของเครื่องวัด หรือแจ้งขอเปลี่ยนชื่อเจ้าของเครื่องวัดได้ในขั้นตอนการสมัคร MEA Point ค่ะ
ครับ
มีการประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลในวันที่ 31 สิงหาคม และวันที่ 30 กันยายน ผ่านทาง SMS ค่ะ แล้วก็ทางเว็บไซต์ ของรางวัลมีจำนวน 10,000 สิทธิ์ ก็จะพิจารณาลูกค้ารอบบิลเดือนกรกฎาคมก่อนนะคะ แล้วก็เรียงลำดับจากเปอร์เซ็นต์การลดหน่วยการใช้ไฟฟ้าสูงสุด จนกว่าจะครบ 10,000 สิทธิ์รายละเอียดต่างๆ ผู้ใช้ไฟฟ้าสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ Call Center MEA ค่ะ ตลอด 24 ชั่วโมง 1130 หรือทาง LINE MEA Connect แล้วก็มีเว็บไซต์ของการไฟฟ้านครหลวงนะคะ www.mea.or.th และติดต่อทางช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Application MEA Smart Life แล้วก็ Instagram ด้วยค่ะ ท่านที่สนใจก็เก็บบิลค่าไฟฟ้าไว้ได้เลยนะคะ เริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคม มิถุนายน กรกฎาคมจนถึงกันยายนค่ะ
ครับโอ้นี่การไฟฟ้านครหลวงนะฮะมีกิจกรรมคือมาชวนให้ประหยัดไฟฟ้าแต่
ค่ะ จูงใจ
มีรางวัล
ใช่
นะทำดีต้องมีรางวัลนะฮะ
ค่ะ